สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กกล้วยหอมอบชีส สูตรนี้ทำออกมาแป้งนุ่มหอมอร่อย ครีมชีสก็หอมมันเข้ากันสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับตัวเค้กกล้วยหอมนะคะ แม่ซีก็จะใช้สูตรเดิมเลยค่ะ สูตรดังในตำนานที่เพื่อนๆหลายคนได้ส่งการบ้านมาว่าอร่อยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้กค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นแป้งเค้กตราพัดโบกนะคะ ตามมาด้วยกล้วยหอมงอมจัดนะคะ ยิ่งงอมเท่าไหร่ขนมของเราก็ยิ่งอร่อยค่ะ ของแม่ซีนะคะ วางไว้จนงอมเปลือกดำเลยค่ะ จากนั้นก็นำแช่ฟรีซนะคะ เราอยากจะใช้ทำขนมเมื่อไหร่ก็เอาออกมาวางให้ละลาย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายขาว น้ำมันรำข้าว แม่ซีใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ เพราะว่าจะดีต่อสุขภาพขึ้นมาหน่อยนึง ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชได้ค่ะ แต่แนะนำว่าให้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ไข่ไก่สามฟอง ลูกเกดดำ ลูกเกดดำก่อนนำมาใช้นะคะ ให้นำไปแช่น้ำจนนิ่มก่อนค่ะ จากนั้นก็บีบน้ำออกให้แห้ง แล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ น้ำมะนาวคั้นสด ผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือป่นค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมายีกล้วยให้ละเอียดก่อนนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้ส้อมนะคะ ยีให้กล้วยละเอียดเลยค่ะ จากนั้นก็ให้ร่อนแป้งเค้ก เบกกิ้งโซดา แล้วก็ผงฟูเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นก็มาตีไข่กันค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยทั้งสามฟองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ และเกลือป่นนะคะ เราจะตีกระทั่งไข่ขึ้นฟูนะคะ ใช้กำลังแรงสูงสุดเลยค่ะ ตีเป็นเวลาสักประมาณแปดนาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ตีไข่มาครบแปดนาทีแล้วนะคะ ลักษณะของเขาก็คือจะมีความข้นหนืดแบบนี้เลยนะ ต่อไปเราก็จะตักแบ่งแป้งใส่นะคะ สักประมาณสามรอบอะค่ะ ใส่ทีละนิดอะนะคะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ตักใส่อีกค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ จากนั้นก็ให้ปาดอ่างด้วยนะคะ เพราะว่าแป้งเขาเกาะอยู่ตรงขอบอ่างแล้วก็ก้นอ่างยังไม่เข้ากันดีนะ จากนั้นก็ให้ใส่กล้วยหอมบดค่ะ ตีด้วยความเร็วต่ำให้เข้ากันค่ะ และสุดท้ายก็คือน้ำมันรำข้าวค่ะ ตีด้วยความเร็วกลางประมาณหนึ่งนาทีให้เข้ากันจนเนียนดีค่ะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ปาดอ่างหนึ่งรอบค่ะ ดูลักษณะเนื้อแป้งที่ได้นะคะ ความข้นจะอยู่ที่ประมาณนี้นะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราพักแป้งส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะไปทำครีมชีสกันค่ะ ส่วนผสมของครีมชีสแน่นอนค่ะ ว่าจะต้องมีครีมชีสนะคะ แม่ซีใช้ยี่ห้อฟิลาเดลเฟียค่ะ แล้วก็ครีมชีสมันจะมีแบบธรรมดาแล้วก็แบบ light อย่าเลือกแบบ light มานะคะ เพราะว่าความเข้มข้นเนี่ยจะไม่เท่ากัน แล้วก็จะมีความเหลวกว่าด้วยค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ไข่ไก่เบอร์สาม สองฟอง แป้งว่าวนะคะ หรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ สุดท้ายกลิ่นวานิลา วิธีทำก็ง่ายมากนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปยกเว้นไข่แดงค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะ จากนั้นก็ใช้ความเร็วต่ำตีให้เข้ากันจนเนียนค่ะ พอเข้ากันประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะคะ ใส่ทั้งฟองเลย ทั้งสองฟองนะคะ แล้วก็ตีด้วยกันให้เนียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอส่วนผสมเนียนเข้ากันดีแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหยอดแป้งใส่พิมพ์กันนะคะ วันนี้แม่ซีใช้พิมพ์เป็นอลูมิเนียมฟอยล์วงรีแบบนี้นะคะ เบอร์ หกสามศูนย์หนึ่ง พี ค่ะ จะมีฝาปิดมาให้ด้วยค่ะ หยอดแป้งเค้กกล้วยหอมลงไปนะคะ ประมาณนี้ยังไม่ต้องเยอะนะ ตามด้วยครีมชีสค่ะ เอาไม้จิ้มฟันนะคะ หรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ เขี่ยประมาณนี้นะคะ เพื่อให้เขาเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ปิดทับด้วยเค้กกล้วยหอมนะคะ ชั้นบนสุดก็ให้เป็นครีมชีสค่ะ เอาไม้วาดลายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำลูกเกดนะคะ มาวางไปค่ะ สักประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดนะคะ เรียบร้อยค่ะ สูตรนี้สามารถทำขนมได้ทั้งหมด เก้า ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมเข้าเตาอบใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ สรุปนะคะ แม่ซีใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม นาทีค่ะ ให้สังเกตนะคะ ถ้าหน้าขนมเนี่ยมีสีเข้ม แล้วก็ฟูขึ้นมาแบบนี้ มีกลิ่นหอมนะคะ ให้เช็คได้เลยค่ะ วิธีการเช็คก็ใช้ไม้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ ถ้าไม่มีเศษขนมเปียกๆติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกดีแล้วนะคะ ถ้าของใครยังเปียกอยู่ก็ให้อบต่อไปจนกระทั่งสุกดีค่ะ ขนมชนิดนี้ยิ่งไว้ข้ามวันจะยิ่งนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะคะ แต่เดี๋ยวของแม่ซีเนี่ยรอให้เย็นสักนิดนึงจะมาตักเนื้อให้ดูค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตักดูเนื้อข้างในกันนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ ยิ่งข้ามคืนนะคะ เนื้อก็จะยิ่งนุ่มแล้วก็ชุ่มกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันดูนะคะ หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ เค้กกล้วยหอมสูตรนี้สูตรดังในตำนาน คืออร่อยอยู่แล้วค่ะ หลายๆคนได้ทำและส่งการบ้านมาก็ชื่นชอบกันทุกคนนะคะ ยิ่งเพิ่มครีมชีสหอมๆมันๆเข้าไปอีกสุดยอดเลยค่ะ ลองทำให้ได้นะคะ แม่ซีการันตีค่ะ อร่อยมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ